เออมันเกิดดีนะครั้งนี้มัน ผมจะว่าอย่างนี้ครับผมไม่ได้ขอสปอนเซอร์ มันก็เป็นเงินพวกเรานี่แหละที่ไปแล้วก็ ผมก็พยายามติดต่อโรงแรมก็ได้โรงแรม คือมันคอนเซ็ปต์ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปพักผ่อนแล้วไปร่วมคุยกันพูดคุยกันกิจกรรมมันก็เลยอาจจะน้อยกว่าปกติอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น มีกิจกรรมกลางคืนแต่ตอนนี้ช่วงกลางวันมันมีสระว่ายน้ำมีอะไรที่เราไปดูสถานที่มามีสระว่ายน้ำอาจจะมีกิจกรรมตรงนั้น เพิ่มเติม คอนเซ็ปต์ก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปแบบพักผ่อนแล้วมันเป็นที่ที่มันสวยมาก มันติดทะเลติดอะไรเงี้ย แล้วก็กำลังวางรูปแบบว่า วางรูปแบบว่าเราจะยังไงดี ตอนนี้ก็ปิดแล้วอยู่ประมาณ200คน
ได้ครับ ได้
ที่จะไปในวันนั้นอะไรเงี้ยวันนั้นก็จะได้อยู่ด้วยกัน
เหมือนผู้โชคดีเลยอ่ะ
มีความสนุกสนานได้พักผ่อนด้วยกัน
อ่า
แน่นอน ครับ
จะใส่เสื้ออวดเมื่อไหร่อ่ะ
เออเสื้อมีทุกคนเห็นคนทุกคนยัง
โอ้
ยังไม่มี
ไม่เห็นเลย
ยังไม่มีพี่รอเข้มอวดอยู่
ยังไม่มีโอเค เดี๋ยวกลับไปไลฟ์สดเอาเสื้อที่ผมออกแบบให้ดู
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ
ผู้โชคดีเพราะว่า
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่นุชน้องนา
ห้องทั้งหมดที่เราได้เนี่ยมัน 90 ห้อง
ครับ
Channel ด้วยนะคะ
ตัด
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ลูกค้าออก มันห้องไอโรงแรมทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ
สวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
105 ห้อง
อืม
แล้วเขาก็เลยตอนแรกเขาจะปิดให้เราเลย แต่ว่ามันมีลูกค้าที่แบบเขาจ่าย19
ครับ
20ไปลุยกันพักผ่อนกัน
ได้ครับ คิดถึงนะครับ
ขอบคุณมากครับ สนุกแน่สนุกแน่เพราะว่า ก็คงเดี๋ยววันซ้อมเดี๋ยวจะแบบเกริ่นเพลงให้ดูว่ามีเพลงอะไรบ้าง
ได้ ร้องสดใช่ไหมครับร้องสด
ของสดเพราะว่าผมเอา
โอเค
backup เพื่อนๆมาแล้ว
โอ
ก็รอเซตรออะไร
้ ได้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 
เอาเป็นว่า ไม่น่าเต้นก็เต้น
อ่า
เราก็เต้นเต้นเต้นเพราะมันเป็นเพลงเร็วค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดใน
อ่าได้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 
TikTok
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่นุชน้องนา Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ